ครับอันนี้ก็ จานเบรกนะครับเป็นของรถกระบะนะครับ ลูกค้า แจ้งมาว่าเบรกแล้วสั่นนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ก็คือ จะเวลาเราเบรกกับมันจะสู้เท้านะครับ นะครับมันเป็นร่องเห็นไหมครับ เป็นร่องนะครับนี่ครับนี่แล้วนี่ก็เป็นของวีโก้นะครับ ครับเป็นของวีโก้ นี่ครับจานเบรกมันอยู่ตรงนี่ครับนี่ครับ เบรกก็อยู่แบบนี้ ลูกค้าแจ้งมาว่าเวลาเบรกแล้วสั่นผมก็เลยต้อง เอามากลึงนะครับ เรียกว่าการแก้สั่นนะครับ ให้ลูกค้าอันนี้กำลัง กลึงอยู่ ครับ กำลังกลึงให้ เราจับเราก็ต้องจับครั้งเดียวนะครับกลึงสองด้านนะครับถ้าว่าจะ จับแล้ว พลิกอีกข้างหนึ่งจะทำให้สั่นเหมือนเดิมนะครับเพราะว่า เราต้องให้ศูนย์มันอยู่ตัวเดียวกันนะครับ กำลังกลึงอยู่ให้ลูกค้าแบบเนียนๆเลย แต่ว่าให้ดูว่าเวลากลึงเสร็จแล้วจะอยู่สภาพไหนนะครับ นี่ครับ ครับต่างกันไหมครับ เป็นร่องนะครับ กำลังกลึงจะสุดแล้วเดี๋ยวจะให้ดู ว่ามันอยู่แบบไหน จะเทียบดูเลยครับว่า ผมจะเทียบให้ สองสภาพนะครับ นี่กำลังกลึงจะสุด นี่ตัวเก่านะครับ กลึงจะเสร็จแล้ว ตัวเก่า อันนี้สองด้านเลยนะครับ ของลูกค้า กลึง เสียงจะสุดแล้ว สุด เสร็จแล้ว เดี๋ยวตัด นะครับ จะเรียบนะครับ นี่จะเป็นร่องนะครับ ของลูกค้า จะเรียบ นี่ก็ มีดที่ใช้ก็เป็นมีดแบบนี้ครับ ใช่เห็นไหมครับจะดูข้างๆยังเงาเลยครับ นี่ครับเดี๋ยวต้องเซฟก่อน เอาให้มีกว้างมัน อันตรายนะครับ ครับเรียบครับ อีกด้านหนึ่งผมจะตัดนี่ครับ ครับตัดเข้าไปแบบนี้ อันนี้ จะกลึงทีเดียวนะครับอันนี้ก็โอเคนะครับเรียบ ต่างกันกับอันเก่านะครับอันนี้ก็ สภาพตัวเก่านะครับจะเป็นแบบนี้เลย หรือว่าจะดูอีกด้านหนึ่งก็ได้ครับ เป็นร่องนะครับ มาดูว่า สภาพผ้าเบรกนะครับ นะครับ ตัวนี้เป็นรถวีโก้นะครับ นะครับ นี่คือสภาพผ้าเบรกนะครับ มองในกล้องก็น่าจะ ไอ้นั่นหน่อยแต่ว่านี่ครับ ครับเพิ่งเปลี่ยนไปนะครับผ้าเบรก เหลือเยอะ แต่มันสั่นนะครับ นะครับก็มองเป็นร่องเลยนะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ วันนี้ก็เป็น ผ้าเบรกหน้าของวีโก้นะครับ เครื่องหนึ่งเคยดีนะครับโอเคครับผม ขอบคุณครับ